สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้แอดมินก็มาอยู่วัดปู่ไชยวานเนาะครับท่านผู้ชม ว่าเลขปู่สิเปลี่ยนแปลงบ่เนาะครับเนาะ สิมีหยังเพิ่มเติมบ่เนาะครับเนาะ ใกล้มื้อเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็วันที่ 14 แล้วเนาะครับเนาะ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งว่าเลขปู่สิเปลี่ยนบ่ ว่าปู่สิมีตัวให้ระวังบ่ คืองวดก่อนเนาะครับเนาะ โอ้ ปู่นอนเบิ่งบ่ครับ เอ้า ปู่มาบัดนี้คือยัง บ่ครับ มาถ่ายเอาตัวเลขนี่แหละครับ <laughs> ถ่ายผู้ชมมาครับ ปู่ ลางคนกับพันให้เบิ่งแม่ปู่ ลางคนก็เจ้ากับเอฟซี ลางคนก็เจ้ากับพันให้เบิ่งเนาะ อันงวดนี้ยังเห็นอยู่คือเก่าๆ บ่ปู่
โตนี่ล่ะ
ยังตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงเลยเนาะปู่เนาะ ยังตัวเก่าตัวเดิมอยู่
เปลี่ยนไปไสดอก
บ่เปลี่ยนเลยเนาะปู่เนาะ ปู่บ่ได้แปลนเอาบ่ คือว่าแปลนเอาเฮ็ดเอาอยู่ปู่ คือว่าเหมือนปู่ไปทำพิธีเอาอยู่ครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 บน 451 528 สองตัวก็ 51 28 เนาะครับท่านผู้ชม บนปู่ให้วิ่ง 5 วิ่ง 5 ตัวเดียว ล่างวิ่ง 3 39 37 27 เนาะครับท่านผู้ชม โอ้ 3 นี่หลัก 10 เนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวเสี่ยงโชคใกล้มื้อได้ มื้อละ มื้อนี้วันที่ 14 แล้ว ใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว เอาปู่ไปเอาได้ตัวใดปู่ ปู่ไปทำพิธีเอาไหมครับ
258
โอ้ คัน 258 มันก็ตรงกันกับตัวนี้ตัวครับนี่
เออ มันเป็นเลขตัวเดียวกันเนี่ย มันสลับกัน
โอ้ โอ้ อันนี้มันเป็น 258 ที่ครับ เลขไป ปู่ไปเฮ็ด ไปทำพิธีเอา โอ้ เลขมันกลับกัน
258
258 เนาะครับท่านผู้ชม ปู่ว่า ไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
จะไปถามคนวัดภูแก้ว
โอ้ อยู่อันไปทางใดครับ
เอาเจ้าก็ไปกัน
โอ้ โอ้ อันวัดปู่นั่นติครับ โอ้ ครับ ครับ
ไปเฮ็ดนำกัน
โอ้ ครับ
เพิ่นก็สิอธิบายให้ฟังดอก
ครับ เดี๋ยวไปอยู่ครับ ออกจากนี้ไป สิไปหาพ่อสานำล่ะครับ แต่ว่าพ่อสาอันงวดมื้อนี้เพิ่นให้ 18 เพิ่นให้ 14 กับ 18 ที่ปู่ เลขพ่อสา
วันนี้เพิ่นให้หยัง
งวดนี้เพิ่นนั่น เพิ่นว่าเพิ่นยังเพิ่นได้กันนี่ปู่ เพิ่นก็ให้มาแต่แค่ 220 กับอัน 03 ไหมครับ เพิ่นว่าเพิ่นยังเพิ่นได้กัน เพิ่นได้เฮ็ดอยู่ว่าซั่น แต่ว่าไปสิพ้อเพิ่นบ่ มันสิไปเกี่ยวหญ้าให้งัว <laughs> บ่จัก โทรศัพท์มาละปู่ เนาะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวโทรมาอย่างนี้
เป็นแนวทางเบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว วันที่ 14 แล้ว มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ ปู่ไชยวานเนาะครับเนาะ เสี่ยงโชคเบิ่ง เข้ามาสามงวดแล้ว ออกจากนี้ไปตามพ่อสาเนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วพ่อสาก็ให้ 14 กับ 18 เนาะครับเนาะ ให้ล่างต่างหาก ท่านผู้ชมรวยๆ เฮงๆ นะครับเด้อ งวดวันที่ 16 พฤษภาเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมโชคหมานสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ รวยๆ เฮงๆ นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ โอ้ ลอตเตอรี่มา เดี๋ยวไปเบิ่งลอตเตอรี่นำกันเนาะครับท่านผู้ชม เอา มันสิหมดแล้วตัวนี้
นี่แหละวันคำขอว่ายังหน่อยนี่ละดึงถึงสุดที่ไปมัน 939 เลย
โอ้ ลอตเตอรี่สิหมดล่ะ
รางวัลที่สองแล้ว มันแค่นกันว่าเลขพูดแล้ว 93 39 ว่านั่น ไปนี่ก็ติดรางวัลที่สองอาญาอีก อ้าว เก่ง
โอ้ยเหลือแตะหลักสามตัวนี่
นี่แหละลักมันสิ
เหลือแตะเลขหลักสามตัวนี่โอ้ยอันนี้ใบเดียววะนี่
ครับก็จะแวงไว้แล้วคือได้บุ
เอา433นี่แหละ
คือบอกเหมือนว่า33
39บ่มีบ่เอาใบเดียว39บ่มี37ก็บ่มี
ว้าย 33
มีแต่33โอ้ยเอาไปเดียวแล้วบ่มีหมดเลยโอ้ราคาลอตเตอรี่ขายดีเนาะ
มันรางวัลเขาซื้อดอกก็มันจะได้ขาย
เออแผงใหญ่จนปาดแผงใหญ่จนสิหมดเลย
รางวัลมันเขาเพิ่นก็เลยอุดหนุนไปแน่
ตัวใดขายดีก็หมู่เลขอยู่นี่ ตัวใดมาแห้ง
โอ้ยมาแห้งผมก็บ่มัก
ตัวใดตัวบ่มัก
85
ฮะ
85
โอ้ยตัวบ่มักแล้วสิออก
แต่มันดังแห้ง
เออมันดังแม่นอยู่ดังคัก
บ่ออก
โอ้ ปูว่าบ่ออกดอก85ว่าซั่น28
ผู้ใดขาดหาข้าวแจกอะไรเงินแล้ว
ลอตเตอรี่สิหมดบ่มีตัวมักปูบ่เอาแล้ว
เบิ่งไปเบิ่งมาก็ตับตลาด
เออเนาะเดี๋ยวก็ตับตัดจีเออเดี๋ยวเนาะปูว่าเนาะครับท่านผู้ชม85บ่ออกก็ท่านปูว่า85บ่ออกดอกว่าท่านซื้อ28ว่าท่านปูว่าเอาให้ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับเด้องวดวันที่16พฤษภาคมเนาะครับขอให้เฮงๆรวยๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปนี้สวัสดีครับ